สวัสดีครับผมแก๊ปจากร้านดาววิถีประดับยนต์นครปฐมนะครับวันนี้จะพาไปชมจอ Android นะครับที่มาพร้อมระบบกล้อง 360 องศานะครับยี่ห้อ Datasystem นะครับจอ Android เป็นสเปค RAM 6 ROM 128 นะครับตัวกล้องนะครับใช้เซ็นเซอร์ของ Sony นะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ มันก็จะมีปุ่ม 360 นะครับตัวนี้กดเรียกดูภาพได้โดยที่เราไม่ต้องเข้าเกียร์ถอยนะครับ และยังสามารถปรับมุมมองภาพนะครับ เลือกมุมมองภาพจากหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเรียกเป็นระบบ 3D สแกนขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวระบบการสแกน 3 มิตินะครับก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับในกรณีที่เราสตาร์ทรถขึ้นมาใหม่เพื่อดูว่าโอเคมีวัตถุอะไรรอบๆบริเวณเราหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถตรวจเช็คก่อนได้นะครับบางทีมีมอไซค์แอบมาจอดตอนไหนไม่รู้นะครับไม่ได้ทันสังเกต ดูมุมมองนะครับ กล้อง ชัดเจนนะครับคมชัด อันนี้ผมเข้าเกียร์ถอยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับมันก็จะเป็นมุมมองด้าน Bird Eye View นะครับ เห็นไหมฮะโอ้โหถอยมองง่ายเลย เดินหน้านะครับ เดินหน้าไม่ดู มุมเสาปูนนะครับตรงนี้ เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่คราวนี้เรากะสามารถกะได้ง่ายเลยนะครับมุมเสาปูน ด้านหลังนะครับมีเสา ซอฟต์แวร์รุ่นใหม่นี่จำลองได้ สมจริงมากๆเลยนะครับดูเสาด้านซ้ายนะครับเสาปูนด้านซ้ายนี่ โอ้โหเห็นเป็นรูป 3D ขึ้นมาเลยนะครับ โอ้โหงี้ทำให้เราถอยเข้าจอดได้ง่ายมากๆเลยนะครับปลอดภัย แล้วก็เวลาเราขับนะครับตัวกล้องนะครับก็จะ บันทึกตลอดเวลาด้วยนะครับเก็บ บันทึกการขับขี่ทั้ง4มุมกล้อง4มุมมองรอบรถเลยนะครับ ตัวกล้อง360องศานะครับ ตัวระบบหน้าจอนะครับเป็นแรม6 ROM 128นะครับตัวนี้ใส่ซิมได้เราใส่ซิมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แอปพลิเคชันพื้นฐานที่ทางร้านลงให้นะครับก็ YouTube แบบไม่มีโฆษณานะครับ ตัวนี้ก็ YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ เราก็ลงให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ โหลดก็เร็วใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ใช้ซิมเน็ตนะครับ จอนะครับเป็น QLED นะครับภาพคมชัดสมจริงมากนะครับ จอระบบ QLED นะครับ นะครับตัวนี้สามารถ ออกจากแอปแล้วก็เสียงก็ยังฟังเพลง ต่อได้นะครับแอปไม่หยุดเล่นนะครับเพื่อบางทีเราสามารถ มาเล่น Google Map แบบเต็มจอนะครับแล้วก็ยังสามารถฟังเพลงจาก YouTube ไปด้วยได้ เดี๋ยวผมขอปิด YouTube ไปก่อนGoogle Map นะครับ โหลด รวดเร็วเลยนะครับโอเค ใช้ไว้เสียง สยามพารากอน ประมวลผล Google Map นะครับ
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลข 321 เข้าสู่ซอยทรง
นี่ก็เป็นความไวในการประมวลผลของ Google Map นะครับ ส่วนแอปพลิเคชันอื่นๆพื้นฐานนะครับตัวทีวีออนไลน์เราก็โหลดตัว Look TV ให้นะครับ ใช้งานก็ง่ายๆครับเปลี่ยนช่องตรงนี้นะครับ ตัว Lux TV นะครับพื้นฐานพวกนี้เราลงให้หมดนะครับ Netflix จะโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับเราก็ โหลดในตัว Play Store เพิ่มเติมได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัววิทยุออนไลน์นะครับเพราะเดี๋ยวนี้บางทีไปต่างจังหวัดก็รับขึ้นกรุงเทพไม่ได้นะฮะ ตัวนี้เราก็มาโหลดแอปเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ install เข้าไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมีระบบ Google Assistant นะครับ การค้นหาหรือสั่งการด้วยเสียงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับ อุณหภูมิวันนี้
สำหรับวันนี้ในนครปฐม อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 32 องศาและต่ำสุดที่ 22 องศา
นะครับ หาร้านอาหารบริเวณนี้ให้ฉันหน่อย
เจอร้านอาหาร 3-4 แห่งใกล้คุณ
นะครับมันก็เป็นการค้นหาด้วยเสียงนะครับทำให้เราใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับ หรือเราอยากจะกดให้มันพูดแล้วก็ให้มันนำทางไปได้เลยนะครับ นำทางไปที่เซ็นทรัลศาลายา
ได้เลย เซ็นทรัลศาลายา ไปกันเลย
นะครับ นี่ใช้
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลข 321 เข้าสู่ซอยทรงพล 2
การสั่งงานด้วยเสียงได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมลองอีกนิดนึง เปิดเพลง Body Slam ใน YouTube ให้ฉันหน่อย
ยังไม่ได้ติดตั้ง YouTube ในอุปกรณ์ของคุณนะ ถ้าจะ
โอ้ยังไม่ได้ลง YouTube อ๋อเดี๋ยวผมยังไม่ได้ติดตั้งโอเคไม่เป็นไร ผมยังไม่ได้ติดตั้งตัว YouTube ธรรมดาเราติดตั้งตัว YouTube ที่ไม่มีโฆษณาลงไปนะครับ แต่ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงเปิดใช้งานได้นะครับโดยผ่านระบบ Google Assistant นะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นพร้อมระบบกล้อง 360 องศานะครับก็สอบถามกันมาได้ที่ 084-1217115 แก๊ปดาววิถีประดับยนต์นครปฐมนะครับ